ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนใหญ่
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ ยายสินก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อเนาะแอะแงะเนาะค่ะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน ยายสินก็สิพามาเบิ่งเขาเหลืองกล้วยน้ำท่วมเขา <laughs> น้ำท่วมเขาตอนเกี่ยวโอ้ยพี่น้องเสียดายแห้ง โจมขึ้นก็บ่ไหวโจมขึ้นก็บ่สนะสนายเนาะค่ะเนาะ หน้ายายสินน้ำท่วม ฝนแห้งคักหลายพี่น้อง ฝนแห้งคักหลาย ยายสินก็เกี่ยวเกี่ยวโจมขึ้นว่าข้างกันแท้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ยังตกอยู่ ธรรมชาติโหดเหลือเกินปีนี้เนาะค่ะเนาะ มันก็เน่าแล้วนึกว่าสิบ่ตกอีก ฝนจังได้มาดีค่ะดีเนี่ยแต่ปีนี้ไหม ยายสินเกี่ยวเขาแล้วมันโจมฟอนเขาขึ้นน้ำเนาะค่ะเนาะ โจมขึ้นข้างไว้น้ำกันแท้ น้ำท่วมค่ะเด้อเดี๋ยวนี้ยังตกอยู่ ซุ่มกูแล้วก็ห้ำเอาบ่ทันเนาะค่ะเนาะแห้งอีหลี แห้งคักแห้งแน่ มันก็เบิ่ง ฝนตก มื้อนี้ มื้อนี้ยายสิมาหอบฟอนเขาขึ้นกันแท้ เดี๋ยว ต้องโจมขึ้นข้างกันแท้เนาะค่ะเนาะ น้ำคักน้ำแน่ ฝนตกมือเดียวน้ำมากเลยค่ะเนี่ย โหงไปเบิด ไอ้สินโจมขึ้นมา โจมขึ้นเอาไว้กันแท้ แบกขึ้นมาโอ้ยอยู่ทงคุณก็ พากันแบกขึ้นข้างกันแท้ไว้เนาะค่ะเนาะ น้ำมันหลายน้ำมากฝนก็ตก มัดฟอนแล้วก็ตก โอ้ธรรมชาติโหด ธรรมชาติใจร้ายมากเลย ดูพี่น้อง มาขึ้นข้างกันแท้ไว้เอา โอ้ เก็บบ่ทันนะคะพี่น้องเก็บบ่ทัน เปียกไปเบิด นั่นนี่ตากฟอนเนาะค่ะพี่น้อง กู้แล้ว กู้แล้วก็โอ้ย ว่าเป็นตาเบิงเป็นตาเสียดายเข่า โจมขึ้นกันแท้ตากไว้เบิดเป็นฟอนเป็นฟอนไว้ เอาหนีน้ำเนาะค่ะเนาะหนีน้ำ อันนี้ก็ยังตกอยู่ โอ้ยเปียกข้างหลายสิโดนให้ โดนเข่า เอาขึ้นตั้งจุ่มไว้เอาค่ะ ตั้งจุ่มไว้เอา โอ้ย นี่อ่อนซ้อน เปียก ฝนตกแห้งเดี๋ยวนี้ก็ยังตกสวดสวดอยู่ค่ะเดี๋ยวนี้ยายสินเศร้าเกี่ยวแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย ฝนแห้งคักแห้งแน่หลายยายสินก็แล่นขึ้นเถียงนามาเลยพูนซุ่มน้องนุ่งก็พากันเก็บเขา แบกเขา ตกแห้งคักหลายยายสินจกปูน้ำให้หน้า อ่อนซ่อน จะว่าปูออกเนาะพี่น้องเอ้ย ฝนไหมฝนจังไดคือเป็นหายเป็นเฮือนเด้ โอ้ยเกี่ยวแล้วเพิ่นมาห้ำ ฟอน โอ้ย หมดหมดความหวังแล้วชาวนา ไอ้สินแลนขึ้นเถียงนาเลยมันตกแห้งคัก ท่านได้โจมอีก อันนี้ก็สิไปโจมไม่พูน ทงพุ่นก็โจมไผโจมมัน <laughs> ฝนจังไดก็เป็นตาหน่ายแท้เห็น โอ้น้ำไหลหังลิ้นจ่วยๆเลย โอ้ พ่อเกี่ยวแล้วเพิ่นมาห้ำเนาะ เสียดายเขาเขางามงาม เลี้ยงอุ้ยหุยอยู่ อันนี้มาห้ำฟอนวันนี้แม่เนาะ แต่เสียดายคักให้ แล่นหนีฝนขึ้นเถียงนาตัวยายสินฮอดบ่ เก็บฟอนเขาเลยแล้ว หอบขึ้นตะฟัง ตกจนไหลทางมันได้ค่ะมันขึ้น มาเบิ่งน้ำอีหยังหงเตอหงเตือน อืมกันเลย นี่สิมัดขึ้นมากำถิ่มมัดไว้เอา เออ โอ้ย แม่โค้งข้าคือเห็ด คือทำลายแม่โคสุกเถอะเนาะ ส่วนสิได้เป็นเม็ดเป็นหน่วยเนาะค่ะเนาะ น้ำท่วม นี่นะคะพี่น้อง น้ำมากไปหมด น้ำท่วมน้ำท่วมพี่น้องเอ้ยฝนตกฝนตก โอ้ นี่สินไปเขาเถียงหน้าก่อนเกี่ยวต่อบ่ได้แล้วเปียกเบิด มันนี่ก็เอาไว้ซ้ำนี่ก็นะคะเนาะ ถือว่าปีนี้ปี ปี ปีฝนดีเนาะค่ะเนาะ ดีทั้ง ตอนดำปลูกมันมันก็เน่าเกี่ยวเขายังมาห้ำอีกอยู่ เมดความสิเว้า มันนี่ก็มาพบกับเกษตรอ้อยแอะแงะซ้ำนี่ก็นะคะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดเสรีนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ